อืก็อายุ13ครับผมว่ายัง
เฮ้ยสายจอย
ก็ยังเด็กสำหรับผมตลอดเวลา แต่ก็ เขาก็ ชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังดูอยู่ว่าจะยังไง ก็คงไม่ได้ไปแบบไป force เขา ว่าต้องทำอะไรยังไง ครับ
มีติดต่อท้าบทามมาเยอะไหมคะที่อยากจะให้แบบน้อง
มีครับ มีค่ายแกรมมี่เนี่ยแหละ
<laughs> ที่ถ่ายรูปลงหรือเปล่า <laughs> เออ
ค่ายเก่า <laughs> ค่ายเก่าของเราเนี่ยแหละ ก็ใช่ครับก็ติดต่อมาผมก็บอกว่าผมก็โยนมาให้แม่เขาเลยบอกว่าแล้วแต่แม่เลยว่าถ้าแม่ปล่อยก็ผมก็แล้วแต่สบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
อ่า เออ แล้วพี่เกมว่ายังไงคะมีแบบสนใจไหมคะ
หมายถึงว่า
พี่เกมอายุย่าสนใจไหมคะ
อ๋อ ก็คุยกันว่าอยากจะให้เขาโตกว่านี้ก่อนอีกสักนิดนึงเพราะอายุ13เอง
อืม
ก็ยังเด็กอยู่แต่ว่า ก็ต้องแล้วอีกอันนึงก็คือต้องให้เขาอยากด้วยแหละ
อืม
คือถ้าเขาอยากเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะง่ายแต่ถ้าเขาแบบ ยังสนุกกับแค่เต้น TikTok หรือแบบไปเรียนเต้นร้องเพลงอะไรเงี้ยก็อาจจะแค่นั้น
น้องมีเกริ่นไหมคะว่าแบบว่าเออว่าแบบ
ได้คุยกับเขาบ้างไหม
ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามไปงานแต่ว่าเขาเฉย
อ๋อยังไม่ได้คุย
เขายังไม่มีคำตอบให้
ๆยังไม่มีคำตอบเลยว่าเขาก็แบบ พ่อทำเพลงให้ไหม
อ่า
เขาก็ เงียบๆอะไรเงี้ย หรือว่าจะ เดบิวต์สักเพลงไหมอะไรเงี้ยก็เขาก็เงียบๆคือผมก็ถามไปแหละ
อ่า
ว่าจะยังไงอะไรเงี้ย
แต่เดี๋ยวถ้าเราดูทรงลูกเราแล้วเนี่ยมันจะรับมือกับวงการบันเทิงไหวไหม
แปลว่า
ใช่หรือแบบ จะไปเกาหลีแล้วแบบอยู่ตั้งแต่13 14 15 16อะไรเงี้ย
เออ
เอาแบบนั้นไหม ไปเรียนที่นั่นเลยไหมอะไรเงี้ยผมก็ถามทุกทางครับผมก็อยากจะ ให้เขาหาเจอเร็วๆอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่มีคำตอบ
แปลว่าจริงๆพี่มอสก็คือมีแบบแย้มเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแบบสนใจอะไร
ก็มีเพราะว่า มันก็เป็น เราก็รู้ว่าเวลามัน ก็จะแบบ คือถ้าเขาลันลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังสนุก คือเด็กๆเขาจะชอบสนุกมากกว่าพอเป็นงานเป็นการเขาอาจจะแบบ
อาจจะเครียดไป
อาจจะเครียดไปเลย แล้วก็บางทีก็ให้เขาแวะ มาเต้น ขึ้นเวทีขึ้นคอนเสิร์ตเพื่อให้เป็นประสบการณ์อะไรเงี้ย
เพราะ
ดูว่าชอบหรือเปล่า
feedback ก็ดีนะคะพี่บอสที่แบบ
ก็ดีครับผมเพราะว่าตอนที่เล่นคอนเสิร์ตเนี่ย ผมก็กระซิบบอก show direct นะครับบอกว่า เอาน้องสโหน่ขึ้นแล้วไม่ต้องบอกว่า ว่าเป็นแบบ ว่าเป็นน้องสโหน่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ให้เป็นเหมือนเป็นแดนเซอร์อะไรเงี้ย
แดนเซอร์เป็นเด็กทั่วไป
ปรากฏว่าก็พอขึ้นจอคนก็ถ่ายมาอะไรเงี้ยก็
พี่มอสได้แบบเห็นคอมเมนต์ไหมคะว่าแบบเฮ้ยแบบพอเปิดตัวน้องทั้งที่คุณบอยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คอมเมนต์ต้องขอบคุณคอมเมนต์เพราะว่า ก็คือเอาให้เขาดูฮะเขาก็แบบ ก็ทำตาแบบ มองบน
เออ
<laughs> แต่ก็เนี่ยแหละก็พยายามให้เขา ลองดูดิว่าอย่างเงี้ยชอบไหมแบบนี้ชอบไหมอะไรเงี้ย
แต่
ก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับ
ให้เขาสัมผัสบรรยากาศไปอะไรอย่างเงี้ย
ที่แน่นอน ใช่ใช่ใช่
เพราะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยดีกรีนางเอกนะ แววแวว เออ
เออ
ดีกรีนางเอกนะ
หรือจะไปสายแสดง
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยอ่ะแบบเขา ก็เรียนร้องเพลงเขาเรียนเต้น ไปเรียนรัชดาลัยไปอะไรเงี้ยมันก็เรียนหมดนะแต่ว่ายังไม่มีอะไรชัดเจน
ในความรู้สึกของคนเป็นพ่อที่แบบโหคนแบบชื่นชมน้องมากอยากให้น้องแบบเข้าวงการ
คือถ้าเอาจริงๆเลยนะ
ค่ะ
จริงๆไม่อยากจะไปข้องเกี่ยวเลยเพราะว่า ถ้า มันเหมือนกับคนเป็นพ่อเขา มีอะไรตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเขาไปทับเส้นพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อ๋อถูกเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีอะไรเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่า แต่ความเป็นพ่อมันก็จะ
เอ้ยอยากให้ลูก
มันก็อยากจะแบบเรารู้ทุกอย่างไงแต่ก็จะแบบ คันไม้คันมือมากมันก็เป็นอารมณ์นั้นน่ะแต่แบบ เอาจริงๆก็คือผมก็แค่จะแบบ ถ้า 100% นี้ผมไปแค่20เอง คือแบบแค่ถาม คือถ้ายิ่งไปไล่ๆเขาจะยิ่ง
กลัวเออ
หนีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพี่มอสก็อัดโปรแกรมเรียนแบบอะไรต่างๆให้ลูกเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ก็จัดโปรแกรมหมดเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันคืออย่างมันเคยได้ยินแบบอย่างอ้อมพิยดาอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
พี่มอสรู้ไหมทำไมอ้อมถึงอยู่กับพี่บอยอะไรเงี้ย
อ่า
พ่ออยู่ช่อง3อ้อมไม่อยู่หรอก
อ๋อ
อยากอยู่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นึกออกป่ะ
นึกออก
อยากอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ้อมไม่ทับเส้นพ่อแน่นอนอ้อมก็ไปอยู่กับพี่บอย
อ่า
บ่อย
อ่า
มัน ตรงนี้มันมีอะไรเงี้ยมันก็มีเราก็เลยแบบ
อาจจะมี
เราก็ไม่ฟอร์สเนี่ย
เออ
เราก็เลยเอ้ยอาจ จะมีถ้ามีตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวยิ่งเขายิ่ง
ไปกัน
อ๋อ
เดี๋ยวพอเรื่อง ไปล็อกตัวมากๆเดี๋ยวเขาสะบัดหนีอะไรเงี้ยก็จะยุ่ง
แปลว่าเปิดโอกาสบ้านอื่นสามารถได้นี่ได้
ก็เปิดโอกาสแล้วแต่เขาเลยแล้วแต่ความชอบเลยใช่
แล้วแต่เขาเลยว่า จะไปทางไหน
ใช่ครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่มอส
โอเคครับผมขอบคุณครับ
พี่หมอถ่ายรูปก่อนครับ